สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแบมจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปชมที่ดินที่ปักธงชัยกันนะคะ นั่นก็คือแปลงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ยาวไปข้างหลังเลยนะคะ
ตรงนี้เนื้อที่กี่ไร่คะ
สามสิบเอ็ด ไร่เศษนะคะ
สามสิบเอ็ดไร่ครับ
แล้วก็อยู่ติดกับถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลธงชัยเหนือ อำเภอปักธงชัยนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่ามีพืชพันธุ์อะไรบ้าง ก็จะมีเป็นข้าวโพดนะคะ
อืม
จะเป็นข้าวโพด อ่า แล้วก็
มันน่าจะเป็นมันนะครับ
ข้างในก็เป็นเหมือนมันสำปะหลัง
อืม
ข้างในเหมือนเป็นมันสำปะหลัง แต่ว่าวันนี้แบบไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างในให้ทุกท่านได้เห็นได้นะ เพราะว่ามันหนาแน่นมากๆเลยนะ <laughs>
<laughs> คุณแหม่มครับว่าโฉนดแปลงอ่าที่แปลงนี้มีกี่โฉนดครับ
ที่แปลงนี้จะมีสองโฉนดด้วยกันแต่ว่าจะเป็น
สองโฉนดนะครับ
เอ่อ โฉนดครุฑเขียวนะคะ หรือ นสสามกนะคะ
อ๋อ นสาม
ที่ดินแปลงนี้เนี่ยแบบจะบอกว่าห่างจากสวนสัตว์โคราชเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรนะคะจะเป็นเส้นนี้ใช่ค่ะ
โอ้ใกล้มากเลยครับผม
แล้วก็ใกล้ถนนใหญ่มากๆเลย
อืม
อันนี้รถมาแล้ว เดี๋ยวเราหลบแป๊บหนึ่ง
ครับผมก็คือหน้าแปลงแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับด้านหน้าเนี่ย
เดี๋ยวเราหลบแป๊บหนึ่ง ค่ะ ใช
ก็จะมีจะมีอีกโฉนดหนึ่งนะครับเป็นเป็นทางเข้าเข้าไปนะครับ
่ ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ส่วนส่วนด้านหลังก็จะ ด้านหลังก็จะอ่าเป็นเป็นอีกแปลงหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นอีกแปลงหนึ่ง
แปลงใหญ่ด้านใน
ก็คือที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะมีสองโฉนดด้วยกันนะคะ เมื่อกี้แบบแจ้งไปแล้วนะคะ เป็นโฉนดอ่าคุดเขียวนะคะ นสสามกนะคะ ซื้อขายโอนกรรมสิทธิ์ได้เลย แล้วก็ที่แปลงนี้ขายถูกมากๆนะคะ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นด้านหลังที่ดินเลยนะคะ ยาวไปติดคลองใช่ไหมคะ
อืมครับผม
ติดคลองสาธารณะเนาะ แล้วก็อันนี้คือด้านหน้า
ใช่ครับ ด้านหน้าติด
อ่าหากทุกท่านนะคะ เข้ามาชมที่ดินแปลงนี้ก็สังเกตตรงนี้ก่อนเลย อันนี้จะเป็น เดี๋ยวแบมพาไปชมเนาะ
น่าจะเป็นป้ายของโครงการก่อสร้างนะครับ
ใช่ค่ะทุกท่านตรงนี้เลย
ของอบต ธงชัยเหนือ
ใช่ เขาเรียกว่า โครงการก่อสร้างของอบต.ธงชัยเหนือ ก็คือก่อสร้างถนนคอนกรีตนะคะ เสริมเหล็ก ตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่ห้านะคะ บ้านแหลมรวกค่ะ ใช่ เป็นบ้านแหลมรวกนะคะ ก็คืออันนี้เขาทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว สังเกตได้เลยนะคะว่าจะมีป้ายสีเขียวด้านนี้นะคะ ตรงข้ามกับแปลงที่ดินที่เราขายอยู่ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นแบบเอ่อล้อมรั้วคอนกรีตนะคะล้อมรั้วคอนกรีตเอาไว้
อืม ครับผม
แล้วก็จุดสังเกตคือเขาจะปลูกเป็นเอ่อต้นอะไรนะ เขาเรียกว่ามังอะไรนะมังกร
อ่าแก้วมังกรจ้ะแก้วมังกร
อ่า เป็นต้นแก้วมังกร แต่ว่าตรงนั้นนะแบบไม่แน่ใจเขาเรียกต้นอะไร ใบใบใหญ่ๆแบบนั้นอะ
ต้นสักจ้ะ
เนี่ยเหรอ
อันนี้ อันนี้คือต้นสัก
อ๋อ แบบไม่รู้จักนะเนี่ย ต้นสักเคยได้ยินชื่อแต่ว่ายังไม่เคยเห็น อุ๊ย ต้นสักเหรอคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ ตอนนี้จะบอกว่าเราพามาชมที่ดินเนี่ย แข่งกับพายุฝน <laughs> ใช่
อย่าให้ดูนะครับว่า มืดมาเลย
อันนี้ฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดิน
อันนี้ฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดินนะครับ
ใช่ค่ะ แปลง แปลงที่ดินเนี่ยเขาก็จะปลูกมันสำปะหลัง บริเวณนี้จะปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็เราเข้ามาจากถนนใหญ่ใกล้นิดเดียวเองใช่ไหมคะพี่นัท เป็น เป็นถนนที่ว่ามาจาก
ใช่
เอ่อ มาจากทางสวนสัตว์โคราชนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็จะมีรถแบบเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ
ใช่ครับรถผ่าน ส่วน ส่วนด้านนี้คือถนนสายปักธงชัยใช่ไหมคะ มัน มันใกล้ถนนปักธงชัยตรงนี้
อา ใช่ค่ะ
ปักธงชัยกบินทร์บุรีใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
เรารู้สึกเราดูแบบพิกัดเหมือนจากนี้ไปกบินทร์ก็ประมาณร้อยโลร้อยโลใช่ไหมคะ
ร้อยกว่าโลเองครับผม บรรยากาศดีมากเลยนะครับตรงนี้
ใช่ ที่ดินแปลงนี้สวยมากๆเลย เหมาะกับทำหมู่บ้านจัดสรรนะคะ หรือจะทำอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ผู้ลงทุนแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็จะมีรถไถวิ่งผ่านนะคะ ตอนนี้แบบคือรถสัญจรเยอะมากเลยนะคะเป็นชุมชนนะคะ
ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นชุมชนหมู่ห้าบ้านแหลมรวกนะคะ
บ้านแหลมรวกหมู่ห้านะครับ
ใช่ บ้านแหลมรวกเนี่ยก็จะเป็นคอนกรีตแบบยาวไปแบบนี้เลยนะคะ
ครับผม
อ่า แล้วก็ใกล้กับถนนใหญ่นะคะ ใกล้กับถนนใหญ่
ราคาแพงไหมครับคุณแหม่ม
ไม่แพงราคาถูกมากๆเลยนะคะ
อ๋อราคาไม่แพงอืม ใกล้ถนนใหญ่นะครับ แล้วก็ราคาถูกมากจริงๆนะครับผม
ใช่ราคาถูกมาก แล้วก็เป็นถนนคอนกรีต
อันนี้คุณแหม่มยืนอยู่ตรงหน้าแปลงที่ดินพอดีนะครับผม
นะคะ ใช่
ติดถนนคอนกรีตนะครับ
ใช่แล้ว
อ่า ยาวเข้าไปเลยนะครับผม
ยาวเข้าไปข้างในเลย อันนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ไร่กว่านะคะ เนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่กว่านะคะ ก็ตอนนี้จะเป็นลักษณะแบบเป็นทางเข้า แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะกว้างมากๆนะคะ ติดกับคลองสาธารณะด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหน้าก็ติดถนนสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตนะคะ
อื
ตอนนี้อาจจะแบบว่ามืดนิดนึงนะคะ
ม
ด้วยความที่เอ่อไม่มีแดดนะคะ ตอนนี้ไม่มีแดด แต่ทุกท่านก็สามารถที่จะชมคลิปก่อนนะคะ แล้วถ้าสนใจนะคะ ก็เข้ามาเอ่อนัดหมายนะคะ นัดหมายแบบได้เลย แล้วเข้ามาดูเอ่อสถานที่จริงได้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเสียงรถไถ
รถไถวิ่งนะครับ
นี่นะคะ เสียงรถไถนะคะ อ่า ฝั่งตรงข้ามตอนนี้ก็จะเป็นแบบปลูกมันสำปะหลังอยู่นะคะ
ใช่ครับเห็นเห็นเมฆฝนกันหรือยังครับโอ้โห
อ่า ตอนนี้โอ้โหอากาศดีนะ
<chuckles> อากาศดีมากเลยครับปักธงชัยเนาะครับเนาะ
พูดถึงอากาศดีมากๆ ใช่ใช่
อืมใกล้เขาใหญ่โอ้โห
ใช่ค่ะ ปักธงชัย
เดี๋ยวเราเดินเดี๋ยวพาไปเดินดูปากทางเข้านิดนึงนะครับ
อ่าได้เลยค่ะ เดี๋ยวแบมพาไปเดินดูนะคะ ก็ จะเป็น ตรงนี้เลย ใช่แล้ว อ่า เดี๋ยวพาเดินมาชมกัน
ตรงนี้เป็นเป็นทางออกสู่ถนนอ่าปักธงชัยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นทางออกสู่ถนนปักธงชัยก็คือถนนใหญ่ แล้วเราจะได้ยินเสียงรถตรงนั้นด้วยนะ ก็คือหมายความว่าถนนใหญ่อะใกล้นิดเดียวเองเดี๋ยวให้ดูปากทางดีกว่า
<chuckles> ไกลนิดเดียว
อ๋อนี่ไงต้น
เป็นถนนคอนกรีตนะครับอืมนี่ครับถนน
ใช่ นี่ค่ะนิดเดียว แบบว่าน่าจะประมาณ สามร้อย เมตรได้
ประมาณสามร้อยเมตรได้นะครับ
ประมาณ สามร้อย เมตร อันนี้จะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าขาออกเราจะออกทางนี้นะคะ เพราะว่า
ใช่
เมื่อกี้ที่เรามาเราจะมาอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่
คือเข้าออกได้หลายเส้นทางเนาะ ใช่ ตอนนี้ก็จะเป็นรถที่เขาแบบ นี่ไงเข้ามานิดเดียวจากถนนใหญ่นิดเดียวมากประมาณ
อืม
ประมาณแบบ แบบว่าไม่เกิน สามร้อย เมตรแล้วกันเนาะไม่เกิน
ใช่ครับ
สามร้อย เมตร แล้วก็ฝั่งนี้ก็ออกได้ใช่ไหมคะคุณนัท
ใช่ครับฝั่งนี้แล้วก็ออกได้เหมือนกันเมื่อกี้เราเข้ามาทางนี้นะครับผม
ใช่ เมื่อกี้เราเข้ามาทางโรงเรียนแหลมลวก แล้วก็ผ่านวัด
ใช่ครับ
เอ่อ แหลมลวกด้วยนะคะ
น้ำลง
แต่เราก็มาเจอทางเข้าทางออกอีกทางหนึ่ง ก็คืออยู่ใกล้ อยู่ใกล้ถนนใหญ่ คืออันนี้ใกล้กว่า
ใกล้มากเลยอันนี้ไกลกว่า
ใช่ คือ จี พี เอส เนี่ย แล้วแต่จะนำทางมาประมาณนั้นเนาะ
<chuckles>
แล้วก็จุดสังเกตอีกอันหนึ่งนะ ตรงทางแยกก็จะเป็นเนี่ย ต้นคูนนะคะ สวยๆ จะเป็นต้นคูนสวยๆ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามแปลงก็จะเป็น เอ่อ ปลูกมันสำปะหลังนะคะ แล้วก็มีเสาไฟฟ้า
ใช่
นะคะ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วน้ำก็เข้าถึงแล้วเรียบร้อย
ก็คือ ก็คือสังเกตง่ายๆนะครับถ้าเข้ามาตามถนนนี้นะครับมันจะมีป้ายบอกทางอยู่นะครับผม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็ตรงเข้ามาเลยนะครับพอตรงเข้ามาแล้วก็เลี้ยวทางขวามือ
ค่ะ ใช
สังเกตด้านหน้านะครับเป็นต้นต้นสักนะครับผม
่ ค่ะ เนี่ยเหรอต้นสัก
ใช่ครับต้นสัก
อ๋อ ต้นสัก
นะครับแล้วก็วิ่งมานิดเดียวเองครับก็ถึงหน้าที่ดินแล้ว
ใช่ๆ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านข้างเคียง
ครับ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ รถที่เขาแบบอยู่ในหมู่บ้านเนาะสัญจรไปมา อากาศดีมากๆเลยใกล้ถนนใหญ่เหมาะกับทำแบบโครงการต่างๆมากเลยนะคะ แล้วราคาถูกมากๆด้วยตอนเนี้ย้
โอ
อันนี้นะ บ้านข้างเคียงเขาจะเป็นรั้วแบบนี้
โหอย่างนี้เลยนะครับ
อ่าเป็นรั้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็
ตรงมาเลย
นี่ค่ะ อยู่ซ้ายมือ ถ้าเรามาจากถนนใหญ่เข้ามาปุ๊บ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ดินอยู่ซ้ายมือแบบนี้
นี่ครับ สังเกตป้ายนี้ไว้นะครับ
ใช่
ตรงข้ามกับป้ายเลยนะครับ
อ่านี่เลย
นี่
ใช่ ตรงข้ามกับป้ายเอ่อโครงการก่อสร้างของอบต.ธงชัยเหนือนะคะ เนี่ยค่ะ ป้ายอยู่ตรงนี้ ที่ดินตรงข้ามเยื้องๆใช่เยื้องๆกัน
ตรงข้ามเยื้องๆกัน
คุณนะคะเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมสักนิดนึงไหมคะ <laughs> เราจะบุกป่าฝ่าดงไปไหม
แต่ว่ามัน
อ๋อ ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ด้วยความที่ตอนนี้เป็นหน้าฝน ทั้งมันสำปะหลังทั้งเอ่อข้าวโพดเนี่ย แย่งซีนกันน่าดูเลย <laughs> ตอนนี้คือชอุ่มเขียวไปหมดเลยนะคะก็
<chuckles> เขียวไปหมดแล้ว
ขออนุญาตถ่ายให้ดูแบบไกลๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าลึกมากๆเลย สามสิบเอ็ด ไร่นี่ลึกมากๆนะคะ อยู่ข้างในนู้นนะคะ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยจะกว้างประมาณสักกี่เมตรนะคะ คุณนัทโดยประมาณ
เดี๋ยวลอง
แบบว่าก็
มัน
ก็เยอะอยู่นะ
เสาเสาไฟฟ้าหนึ่งอะครับ
เออก็เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็เออเราก็จะตรงไปแล้วก็จะไปกว้างข้างหลังนะคะ ซึ่งที่ดินข้างหลังเนี่ยจะกว้างมากๆ แล้วก็อยู่ติดกับลำคลองสาธารณะด้วยนะคะทุกท่าน โอเค เดี๋ยวแมมจะพาชมด้านหน้าอีกสักนิดนึงนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ เดี๋ยวแมมจะต้องอ่าอธิบายก่อนนะคะว่าถ้าสนใจเริ่มต้นต้องทำอย่างไร โทรเลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือแอดไลน์ค่ะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ เพจของเราก็มีข้อมูลอยู่นะคะ เพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดค่ะ แล้วก็จะเป็นช่อง YouTube นะคะ NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ติดต่อได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ทุกท่านเนี่ยก็จะได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้หากสนใจต้องรีบติดต่อมานะคะ เพราะว่าแปลงนี้มีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ในโซนนี้เลย
โอ
สามสิบเอ็ด ไร่กว่า
้ อากาศดีมากเลยนะครับ
ใช่ อากาศดีมาก แล้วอู้อยู่ใกล้ต้นสักด้วย ดูสีซ้ายมือใช่ไหมคะ เป็นต้นสักใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะซ้ายมือ
ใช่ครับ
ต้นสักแน่นอนเหรอคะ ทำไมแบบไม่แบบมันต้องขออภัยนะคะ ทุกท่านถ้าเกิดแบบ
ต้นสักจ้ะ
ไม่รู้จักเนาะ
ก็มีข้าวโพดนะครับ
เคยได้ยิน ใช่ มีข้าวโพด แล้วก็มีมันสำปะหลัง
ครับ
เหมือนมีตะไคร้ด้วย ใช่ไหมคะ ตะไคร้หรือว่าหญ้าคะอันนั้น
<chuckles> น่าจะหญ้ <laughs>
ตะไคร้หรือว่าหญ้าคะคุณนัท <laughs> โอเคนะคะอ๋อนี่นี่จะเป็นมันสำปะหลังนะคะ เนี่ยเขาก็เก็บเกี่ยวเนาะ อ่า แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวมาพาไปดูตรงนู้นดีกว่า พื้นที่ข้างเคียงดีกว่านะคะ พื้นที่ข้างเคียงเป็นยังไง พื้นที่ข้างเคียงก็เป็นปลูกมันสำปะหลังเหมือนกัน
ปลูกมันสำปะหลังนะครับ
ใช่ปลูกมันสำปะหลังเหมือนกัน อันนี้เป็นแปลงข้างเคียงแล้วก็มีเสาไฟฟ้า อ่า มีเสาไฟฟ้าเนาะ รถมานะคะ คุณนัทขารถมา อ่า มีรถรับส่งนักเรียนวิ่งผ่านนะคะนู่นเข้าไปในหมู่บ้านนู้นแล้วนะคะ
อืม
โอ้ที่ดินแบบบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ อากาศดีนะคะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ มีน้ำมีไฟฟ้าใกล้ถนนใหญ่แค่นิดเดียว ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลธงชัยเหนือ อำเภอปักธงชัยนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ทำเลสวยมากๆเลยนะคะ หากสนใจก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ คำอธิบายนะคะที่ให้ไว้แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย อากาศดีมากนะคะ ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีกันศาสตร์ส่วนตัวอยู่แล้ว อันนี้นะคะ
<chuckles>
อันนี้จะเป็นต้นสักนะคะ เป็นบ้านข้างเคียง
ครับเข้ามาเข้ามาแล้วสังเกตให้ดีนะครับเราตรงหน้าที่ดินจะมีกำแพงอย่างนี้นะครับ
อ่า แล้วก็เนี่ยอยู่ตรงข้ามป้ายสีเขียว
แล้วก็ป้ายอบของอบตนะครับ
อบตสีเขียว
อ่าแปลงที่ดินจะอยู่ตรงข้ามป้ายเลยครับแปลงนี้เลยนะครับผ่ม
ใช ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นมันสำปะหลังเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตรงนี้จะเป็นข้าวโพด
ข้าวโพด
โอ้โห เรารีวิวท่ามกลางสายฝนขนาดนี้ต้องรีบซื้อแล้วนะ
<chuckles> รีบซื้อแล้วนะครับ <chuckles>
เออต้องรีบซื้อแล้วนะคะ ลูกค้าทุกท่าน ด้านซ้ายมือก็เป็นมันสำปะหลังเหมือนกัน
นะ ใช่ครับผม ได้ครับ
โอเค อากาศดีใกล้ชุมชนนะคะ มีน้ำมีไฟฟ้านะคะ เดินทางสะดวกมากถนนก็เป็นคอนกรีตแบบนี้เลยนะคะ ขอถ่ายรูปหน่อย โอเคนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นโซนแบบใกล้เคียงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ เข้าหมู่บ้านก็จะเป็นแบบนั้นเลย หากลูกค้าสนใจนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือจะเป็นเพจ Facebook นะคะ เข้าไปชมรายละเอียดที่ดินแปลงสวยๆ ราคาถูกๆนะคะ ทำเลเจ๋งๆ ได้เลยนะคะ ที่ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดค่ะ ช่อง YouTube ของเรานะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ โทรมาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย